อ้าววันนี้นะครับอยากจะตอกย้ำนะครับถึงเรื่องราวที่จำเป็นต้องพูดจริงๆนะครับเป็นเรื่องราวของการวิจัยนะฮะของไลโอนะครับแน่นอนครับว่าล่าสุดได้มาแล้วนะฮะเป็นเอกสารเพื่อยืนยันการดำเนินงานวิจัยของสถาบัน Spincontrol นะครับเอเชียนี่นะฮะคือหลายคนถามว่าเอ๊ะสถาบัน Spincontrol เอเชียคืออะไรนะครับสถาบันแห่งนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าแชมพูสระผมชั้นนำต่างๆนานาทั้งในและต่างประเทศเนี่ยนะครับจะใช้สถาบันแห่งนี้เนี่ยแหละครับเป็นตัวตรวจวิจัยนะครับว่าได้ผลยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะวันนี้นะครับไลโอได้รับการยืนยันออกมาแล้วนะครับจากสถาบัน Spincontrol ครับผมอยากให้เห็นตรงนี้นะฮะนี่นะครับผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมลดการขาดหลุดร่วงนะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรังแคลดน้อยลงนี่นะฮะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมหนาและยาวเร็วขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะผลิตภัณฑ์ใช้แล้วเส้นผมและหนังศีรษะมีความมันน้อยลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรู้สึกผมแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับแล้วก็แน่นอนครับตรงนี้ความชัดเจน ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้นลดผมขาดหลุดร่วงและผมหนาและยาวเร็วขึ้น นี่นะครับสำหรับผู้วิจัยก็นี่ฮะนี่นี่นี่ นายฟาบริสเปแรง ผู้ดำเนินการวิจัยบริษัท Spincontrol เอเชียจำกัด นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาบอกแบบนี้คืออยากให้มั่นใจนะครับว่าไลโอนั้นได้ผ่านการวิจัยจากสถาบันชั้นนำมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำหน่อยนะฮะอันนี้นะครับจากปกติแล้วหนึ่งเซตแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับก็มีทั้งแชมพูสระผมมีครีมนวดผมแล้วก็มีเอ่อ hair tonic นะครับทั้งเซตแบบนี้จากปกติแล้ว สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้เราขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับได้เป็นแบบนี้ไป นะฮะเลยอยากแนะนำให้ลองใช้ดูนะครับเราไม่อยากพูดอะไรมากมายเดี๋ยวจะกลายเป็น overclaim นะครับลองเอาไปใช้ดูเองกันแล้วกันนะครับ